ครับผม มาตรวจเช็คซ่อมครับ ลำโพง JBL นะครับ ก็ ลูกค้าบอกว่า ทำร่วงนะครับ แล้วก็เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าเลยนะครับ มาดูกันว่าเกิดจากอะไรนะครับ อันนี้คือลูกค้าพยายามแกะหรือว่ามันตกมันร่วง อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เป็นลักษณะนี้เลยครับเพื่อนครับดูนะ น็อตเนิต หลุด นะครับ เดิมทีมันต้อง อยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับ หมุนเข้าไปนะ อันนี้คือหลุดหมดเลยนะ นี่ครับ เป็นอย่างนี้นั่นเพื่อนครับ มาดูครับวิธีแกะรื้อนะครับสำหรับเครื่อง JBL นะครับ ลำโพง JBL นะ ก็แกะเขาแกะแล้วเบื้องต้นนะผมก็แกะ อีกทีแล้วกันครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ครับ อันนี้คือหน้ากากเขานะครับ เป็นลักษณะนี้นะ ฟังก์ชันต่างๆ ผมไม่ทราบนะว่ามันทำงานยังไงนะ เบื้องต้นก็คือ หน้าที่ของผมก็คือทำให้มันติดนะครับ นี่ครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ ก็ลืมเปิดให้เพื่อนๆดูนะ เอาด้านนี้สิ ตำแหน่งเปิดปุ่มแรกนะครับลองกดดูสิ มีไฟอะไรไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ลองกด ลองชาร์จดูครับ ชาร์จไฟ ตรงไหนล่ะอ๋อตรงนี้ JBL นี่เคยซ่อมไว้ค่อนข้างที่จะ หลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะครับ โอ้ไม่มีสถานะไฟขึ้น ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนครับ เป็นลักษณะนี้นะ ดูที่อะแดปเตอร์ผมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดอะแดปเตอร์ผมชาร์จจะบอกแรงดันในการชาร์จนะไม่ขึ้นไฟนะครับ อันนี้คือแรงดันของ ตัวอะแดปเตอร์นะครับ 5 โวลต์ครับ แต่แรงดันชาร์จไม่มีนะครับ ไม่มีจ่ายออกมานะครับ เอา มาดู เป็นไปตามที่ลูกค้าแจ้งจริง ๆ นะครับว่า ลวงแล้วชาร์จไม่เข้า เปิดไม่ติดนะครับ แกะน็อตทั้งหมดทั้งมวลนะครับเมื่อนะครับที่เจอนะครับ ก่อนที่จะเอาตัว ฝาครอบตัวนี้เขาออกฮะ เนี่ยฝาครอบเขามี เห็นไหมว่าเขาจะเสียบ ไว้เฉยๆนะครับ เป็นเหมือนหน้ากากมาเสียบไว้กับตรง body นะครับเนี่ยครับรุ่นนี้นั้นด้วยนะถ้าเกิดใครที่จะแกะนะเห็นไหม ทั้งสองฝั่งนะหนึ่งนี่ครับตำแหน่งเล็กๆๆๆนี่คือเขามาเสียบไว้นะครับ จะแกะตัวนี้ออกไปก็ได้ครับเพื่อนครับหรือว่าจะไขน็อตเอาหน้ากากออกก่อนก็ได้ครับนะ นี่ครับเพื่อนครับผมก็แกะในส่วนของหน้ากากออกไปนะฮะแล้วก็จะมีเจอ กระดาษซับเสียงนะครับเพื่อนครับนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนนะเราแกะไปนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าน็อต ทุกตัวนะฮะแกะไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเกี่ยว กับตัว body สีขาวนะครับเนี่ยครับ ออกยังไงแน่นจังเลย แกะหมดแล้วยังไม่ออกนะครับออกแล้วครับ อ๋อต้องรูดนะครับก็เป็นลักษณะนี้ครับ ไปทีละ step กันนะเพื่อนครับ น็อตทุกตัวนะไขหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแกะดูตัวในส่วนของชุด control นิดนึงนะครับชุดควบคุมนะครับ ว่าเขามีอะไรไหมโอ้สายแพรตรงจุดนี้นะครับ มีสายแพรนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ สายแพรแล้วผมจะแกะแผ่นซับเขาออกไปนะเพื่อนครับ แผ่นซับตรงจุดนี้นะครับแกะไปแล้วครับ นะครับ เพราะว่าจะเจอตำแหน่งสายแพรลงมาครับเพื่อนครับเห็นไหมครับ ครับ เพราะว่าเราต้องสไลด์ออกครับ มันต้องถอดสายแพรออกนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ สายแพรก่อนนะผมจะ mark สีนิดนึงนะครับเพื่อนครับเพื่อไม่ให้มัน ลืมนะครับเพื่อนครับว่าสีแดงตรงสีแดงนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ผมจะถอดสายแพรตรงจุดนี้ออกก่อนนะเพื่อนครับก็จะมีเป็นกิ๊บ สีดำนะครับเลื่อนนะเพื่อนก็เลื่อนซ้ายขวานะครับ มันต้องสไลด์เห็นไหมครับเลื่อนซ้ายขวานะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับ เลื่อนซ้ายขวานะเห็นไหม มาถอดสายแพรไปครับ นี่ครับ สายแพรเขา เนี่ย สายแพรเขาเป็นลักษณะนี้ครับ นี่เราก็ ถอดปุ่ม control ออกครับ เนี่ยงานแบรนด์เนมก็จะ ยุ่งยากนิดนึงครับมันจะไม่เหมือนงานจีนครับ คือเขาทำออกแบบมาสำหรับ ไม่ให้ user อย่างเราซ่อมนะครับ โอ้ชุดสายแพรเดี๋ยวนะ ทำตกทำร่วงแล้วเฟืองมัน รูดมันเสียหรือเปล่านะครับ มันถึงเปิดไม่ได้ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหลักเหมือนกันครับเพื่อนครับ เอาละครับ สไลด์ออกด้านไหนสไลด์ด้านนี้นะเพื่อนครับนี่ครับ สไลด์ด้านนี้นะครับ นี่ครับ ออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนครับ โอ้โหเจออะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นในส่วนของไฟนะครับ ในส่วนของ ชุดแถบสีของไฟนั้นเพื่อนครับ เจอเข้าไปข้างในก็จะเจอลำโพงนะครับนะครับ เจอลำโพงแล้วนะครับ ตัวนี้สวิตช์ มีสวิตช์โผล่มาจากตรงจุดนี้ด้วยนะครับน่าจะเป็น สวิตช์ควบคุมไฟนะครับ อันนี้สวิตช์ ไม่แน่ใจว่าเป็นไมค์นะเวลาคนโทรมาเวลาเชื่อมบลูทูธอยู่ก็รับสายได้นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ เราจะทำยังไงถึงจะเปิดเข้าไปดูข้างในได้นะครับ อ่านไลน์อ่านเจมเขานิดนึงครับเพื่อนครับว่าเขามี ตำแหน่งน็อตเข้ามาอีกนะเพื่อนครับโอ้ย ยุ่งยากมากนะครับ นี่ครับ ตำแหน่งน็อตนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ผมก็ ถอดชุดเปิดปิดชุด control ควบคุมออกไปแล้วนะครับเพื่อนครับก็ มาเล็งดูนะครับมาเล็งดูเพราะว่า ของลูกค้าเพราะว่าทำตกและไม่สามารถชาร์จได้แล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ก็มาดูนะครับว่ามันตกในลักษณะยังไงนะครับ ก็ เห็นนะครับ เห็นในที่นี้คือเดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนดูนะ ซูมเข้าไปครับ เพื่อนเห็นไหมครับว่า ยังมี ค่า R ที่ยังอยู่ข้างในเลยนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ โอ้ตัวนี้ผมไปไหนละ นี่ครับ แม่เหล็ก เจ้าตัว อาจจะตกในลักษณะผมคิดว่าน่าจะกระแทก ด้านนี้ครับ กระแทกตุ้มนะกระแทกตุ่มมาด้านนี้นะครับ พอกระแทกตุ่มมาบอร์ดมันก็ เลื่อนครับ เลื่อนอย่างแรงเลื่อนไปลักษณะเพื่อนเห็นไหมครับว่ามันเลื่อนได้นะครับบอร์ดเลื่อนได้ พอบอร์ดเลื่อนได้นะครับชุดเจ้าตัวลำโพงเนี่ยดอกแม่เหล็กเนี่ยก็เลื่อนมาโดนตัว R ตัวนี้ครับนี่ครับ มี R ตัวนึงโอ้ยังเหน็บกันแน่นอยู่นะครับนี่ครับ มี R ตัวหนึ่งตรงนี้ครับเพื่อนเห็นไหมครับ นะครับ ถูกแม่เหล็ก กระแทกนะครับ ถูกแม่เหล็กกระแทกแล้วก็หลุดไปนะครับ หลุดไปยังไม่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ นะ กลายเป็นว่าดอกของแม่เหล็กเนี่ย มันมาจ่อนะครับเห็นไหม มันมาแช่อยู่ตรง ค่อมแทนค่า R ชนิด SMD ที่มันหลุดไปนะครับ นี่ครับ ในขณะที่ ไฟยังมีนะครับก็เกิดการลัดวงจร นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ สติกเกอร์เขา ไม่เป็นไรนะทีแรกผมก็จะให้ดูตรงจุดนี้นะครับเนี่ยมีรอยไหม้ตรงจุดนี้นะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับ โงานเข้านะครับเรื่องใหญ่เลยนะครับนี่ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะซ่อมคุ้มหรือเปล่าเพราะว่า นี่ครับ ตัวผมจะเลื่อนนะเลื่อนบอร์ดเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็ทำออกมาในลักษณะแบบว่าติดกาวจะสังเกตว่างานทุกอย่างเขาจะติดกาว เดี๋ยวมาดูแหล่งจ่ายไฟนิดนึง นะ มาดูแหล่งจ่ายไฟในนี้คือค่า R เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ R ไม่ได้เสียหรอกครับแต่ ตัวที่เสียคือแม่เหล็กนะครับมาทำให้มันดู โดนเจ้าตัว แผงวงจรนะทีนี้ผมจะหาตัวแหล่งจ่ายไฟก็น่าจะอยู่ตรงสีดำนะครับรุ่นนี้นะ ก็แกะไปครับนี่ครับเจอกิบแล้วนะครับ พวกนี้คือเป็นไฟทั้งหมดนะครับเพื่อนครับไม่ได้เกี่ยวนะครับ แกะไปครับ นี่ครับ แกะกิบออกไปครับเนี่ย นี่ครับ แหล่งจ่ายไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนครับ นี่ครับ <coughs> เห็นไหมครับ นี่ไงครับเหมือนครับอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับ 6,000 มิลลิแอมป์ครับโอ้โหชื่อว่าใช้ได้นะครับ แบตชนิดนี้แรงครับเป็นแบตแพ็คมาจากโรงงานครับนี่ครับก็เป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะ แกะดูว่า ไฟอ่ะมันยังมีอยู่ไหมนะ ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องของแบตนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่า ใช้อยู่ดีๆอ่ะแล้วก็มาทำตกทำร่วงแล้วก็ใช้ไม่ได้แสดงว่าเครื่องมันปกติเนี่ยมีไฟอะไรทุกอย่างคิดว่านะสันนิษฐานนะครับ ผมก็จะ มาวัดกันนิดหนึ่งครับ ประมาณนี้นั้นเพื่อนนะสำหรับใครที่ใช้ JBL รุ่นนี้อยู่นะการแกะการรื้อนะครับการตรวจเช็คนั้นเพื่อนครับ สีแดงเขาจะมีขั้วอย่างนี้อีกนะเพื่อนครับนี่ฮะเห็นไหมเขาก็ทำอะไรให้แปลกๆนะครับสำหรับ JBL นะเพื่อนเห็นไหมว่า แดงแดงขาวแล้วก็ดำดำดำนะครับเพื่อนๆนะก็มาลองไล่นิดนึงครับถ้าเกิดกรณีมันเสียแล้วเราจะทำยังไงนะเพื่อนครับนะครับ นี่ครับเพื่อนดูนะอันนี้แดงผมจิ้มแดงแดงขั้วแรกนะครับเพื่อนแดงขั้วแรกเรามาวัดที่ขาวนะครับ 3.9 แล้วผมจะเข้ามาสีดำนะครับก็ 3.9 เข้ามาสีดำเส้นสุดท้ายนะครับ ก็ 3.9 นะครับทีนี้ผมจะวัดสีแดงเส้นที่2นะครับสีแดงเส้นที่2นะครับ ก็ 3.9 นะครับเนี่ยต่อสีขาวก็ 3.9 ต่อขั้วดำก็ 3.9 3.9 หมดเลยแสดงว่า ไฟ สีแดงรวมสามารถรวมกันได้เป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็ตั้งแต่สีขาวสีดำอะไรพวกนี้ ก็รวมกันเป็นขั้วลบได้ นะครับ เขาก็ทำอะไรแปลกๆนะพวกแบรนด์เนมเขาก็ทำลักษณะนี้แล้วเหมือนครับ บางที เราซื้อแบตซื้ออะไรบางทีมันมีหลาย ขั้วหลายอะไรเงี้ยเราก็อาจจะงงเองนะอันนี้ผมจะเสียบกลับคืนนะครับเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบตมีปัญหาเรื่องของบอร์ด นะครับ บอร์ดตัวนี้ครับเพื่อนครับเนี่ยบอร์ดตัวนี้นะครับ ที่แม่เหล็กลงมาโดน ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ย งานเข้านะครับเพื่อนครับกรณีแบบนี้นะ งานเข้าเลย ก็ ใส่ค่า R มันก็จะหายหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะเพื่อนครับ ว่าจะหายไหม กรณีแบบนี้นะ นี่ครับเพื่อนครับ ค่า R ค่า C นะตัวเล็กๆนะครับที่ เสียหายไปก็ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะเพื่อนครับก็ เยอะพอสมควรนะเพื่อนครับนะครับ ทั้งแถบเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้หลุดหายไปไหนค่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะเพื่อนครับนี่งานเข้าแล้วเนี่ย นะครับ เพราะว่ามัน เลื่อนมากระแทกแรงๆนะตกป๊อกเงี้ยเพื่อนครับ บอร์ดมันเลื่อนนะครับ นี่ผมเจอแค่ตัวเดียวนะครับ เมื่อพูดถึงชุดของการทำงานนะครับชุดตัวนี้จะเป็นชุด ควบคุมการทำงานของคำสั่งเจ้าแผงตัวนี้นะครับนี่ครับเจ้าแผงรับตัวนี้นะครับเพื่อนครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงมันเปิดไม่ติดนะครับ เพราะว่าชุด ตัวนี้ได้รับความเสียหายนะเพื่อนครับนะครับ ชุดตัวนี้แหละครับได้รับความเสียหายนะครับ มันก็เหมือนว่า พอเราเสียบสายแพรหรือว่าเรากดอะไรมันก็ไม่ทำงานนะครับเพราะว่าชุดคำสั่งมันไม่เปิดการทำงานนะครับนี่ครับ เนี่ยก็ ต้องมาไล่ตัวนี้ซึ่งมันยากลำบากพอสมควรนะเพื่อนครับไม่รู้ว่าจะคุ้ม กับการซ่อมหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง แจ้งท่านเจ้าของก่อนนะครับว่า เป็นยังไงนะอาจจะเป็นมี EP 2นะเพื่อนครับเพราะว่าตัวนี้คือผมได้มาแกะกล่องแล้วก็ยังไม่ได้ ประเมินก่อนหน้านั้นแล้วก็แจ้งลูกค้านะครับอันนี้คือแกะมาแล้วก็มารื้อพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ ถึงเราใส่ค่า R ค่า C ตัวเล็กๆกลับเข้าไปสมมติว่าเรารู้เบอร์รู้อะไรใส่เข้าไป ก่อนหน้านั้นนะครับ ไฟมันยังวิ่งอยู่ถูกต้องไหมไฟที่แบตเตอรี่นะครับก็ยังวิ่งเข้าที่บอร์ดนะครับ แล้วก็เจ้าตัวแม่เหล็กเนี่ยด้านมาต่อเป็นสะพานไฟมาต่อค่าโอห์มค่า R อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะเสียอีกนะเพื่อนครับเนี่ยมันเป็นลักษณะนะครับเนี่ยในงานของอิเล็กทรอนิกส์นะเพื่อนครับ จากการที่ ง่ายๆก็จะกลายเป็นเรื่องยากนะเพื่อนครับนี่ครับทีแรกผมนึกว่าเป็นชุดสายแพรนะครับโดยส่วนมากแล้วรุ่นนี้ ที่เคยซ่อมมามันจะมีปัญหาเรื่องของสายแพรนะครับเพื่อนครับ เพื่อนจะสังเกตไหมสายแพรเขานะครับเนี่ย อันนี้ก็ นะครับตัวล็อกสายแพรอย่างเงี้ยเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะเกิดเพื่อนๆดูไม่ใช่อาการเดียวกับผมนะ ผมอยากให้เพื่อนๆดูสายแพรนะเห็นไหม สายแพรมันเจอความร้อนเพื่อนเห็นไหมเส้นอย่างเส้นนี้เห็นไหมว่ามันหลุดพอเวลาเราเสียบมันไม่ตรงครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ มองรู้มองเห็นป่ะเนี่ยครับเห็นไหม มันจะมีเส้นหนึ่งที่มันหลุด เนี่ย อาจจะเล็กนิดนึงนะเพื่อนนะอาจจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ยเส้นนี้ครับ พอเราเสียบเข้าไปมันเหมือนว่ามัน นี่ครับเสียบเข้าไปมันไม่ตรงกันเสียบเข้าไปเหลื่อมกันเงี้ยมันก็เปิดไม่ติดนะครับ นะครับ ทีแรกนึกว่าจะมาแก้ไขแค่ตรงจุดนี้ทีนี้งานเข้าตรงนี้เลยนะเพื่อนครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ แกะรื้อแล้วก็สไลด์บอร์ดออกมานะครับเพื่อนครับแล้วก็จะลองเชื่อมค่า R เท่าที่จะ ทำได้ก่อนแล้วก็จะเสียบเข้าไปนะครับ ว่าเขาจะรื้อฟื้นขึ้นมาได้ไหมนะครับนี่คือ แนวทางในการซ่อมนะครับ ส่วนการแกะรื้อเนี่ยโอ้โหนั่นเพื่อนนะ มันต้องถอดลำโพงออกมาหมดถอดโอ้โหหมดเลยนะเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องของการ แกะรื้อนี่แหละครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องของส่วนอื่นครับนะครับ ก่อนที่จะสไลด์นะครับเพื่อนครับน่าจะเดี๋ยวนะสไลด์ด้านไหน สไลด์ด้านนี้น่าจะ มันจะมี C เห็นไหมครับข้างในจะมี C มี C อยู่ตรงหนึ่งนะครับว่า เขาน่าจะสไลด์ไปทางโน้นนะครับ เบื้องต้นต้องเอาลำโพงก่อนครับ นี่ครับ เรามาลองใส่ค่าไล่ค่า R ค่า C กันนะครับทำตาม step นะครับ รื้อฟื้นได้หรือเปล่าได้หรือไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับทำตาม step ก่อน ครับเพื่อนครับ ซ่อมหรือไม่ซ่อมเดี๋ยวผมจะมาทำให้จบก่อนนะครับว่า ได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวค่อยแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับเพื่อนครับก็แกะฝาครอบในส่วนของพวกหลอดโฟมหลอดไฟออกมานะครับ แล้วก็ถอดลำโพงนะถึงจะสไลด์ได้แต่นี่ผมจะยังไม่ สไลด์ออกมาแล้วครับเพื่อนครับ <coughs> ก็จะ ให้ดูในส่วนของลำโพงดอกลำโพงที่มันพอเวลาตกแล้วบอร์ดมันเลื่อนโดนเพื่อนเห็นไหมว่าที่แรกมันเรานึกว่ามันเป็นดอกลำโพงฝั่งเดียวใช่ไหมเห็นไหมครับ เนี่ยมันโดนทั้งสองฝั่งเลยครับเพื่อนครับนี่ครับโดนแช่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เลื่อนขึ้นไปอย่างเงี้ยครับเพื่อนครับนี่ครับมีค่า R ตรงจุดนี้ครับนี่ครับหายไปอีกนะครับ แม่นะครับเนี่ย สุดยอดจริงๆนะสำหรับเคสนี้นะครับ JBL นะครับทำร่วงนะครับ ดอกลำโพงไปโดน ค่า R ต่างๆนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ ก็ไล่ถอดในส่วนของ อันนี้นะเป็น ในส่วนของ วิทยุเสาวิทยุนะครับเพื่อนครับ ต้องถอดสล็อตพวกนี้ออกก่อนทั้งหมดนะครับเพื่อนครับถึงจะสไลด์ออกมาได้นะ ก็เป็นประมาณนี้ครับเพื่อนครับ ดูนะครับพวกงานแบรนด์เนมจะเป็นลักษณะนี้อันนี้ในส่วนของแบตนะครับ จำด้วยนะครับถอดแรงมานะครับ ตัวนี้ในส่วนของ ขั้วเสียบ ชาร์จใช่ครับอันนี้เป็นขั้วเสียบชาร์จนะครับ สายเยอะๆๆๆๆนี้เป็นส่วนของ AUX นะครับ ช่องหูฟัง ส่วนชุดนี้เป็นส่วนของควบคุม LED นะครับควบคุมหลอด LED อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับไมค์นะครับเห็นไหมอันนี้เกี่ยวกับไมค์นะครับเวลาคนโทรมาแล้วขณะที่เราเล่นบลูทูธอยู่นะครับ เราสามารถพูดที่ลำโพงได้เลยนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับเราถึงจะสไลด์ไปได้ครับเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับก็จะประมาณนี้ครับ สไลด์ไปเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมโอ้โหนะครับกว่าจะเจอไส้ในได้นะ งานยี่ห้อนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งนะช่อง ตัวนี้นะครับ โอเค เพราะเวลาใส่เจ้าตัว สล็อตเนี่ยครับมันมักมีปัญหาไงครับเพื่อนๆครับ มาไล่ใส่ค่า R นะเพื่อนครับตัวที่มันหายไปตัวนี้มันก็แล้วแต่นะเพื่อนนะครับแล้วแต่ในที่นี้คือ เพื่อนต้องดูสังเกตเองนะครับว่า มันขาดตรงไหนยังไงครับมีทั้ง C ทั้ง R นะเพื่อนนะที่แตกหายไปนะครับ มาใส่ตัวที่เห็นก่อนตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนจะมองเห็นไหม ต้องขออภัยนะเพื่อนนะถ้าเกิดมองเห็นมันงานมันชิ้นเล็กจริงครับเอาตัวนี้ก่อนเลยกันนะผมจะมาใส่คืนตัวนี้ก่อนนะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับเพื่อนครับผมก็ ใส่ค่า C ค่า R เล็กๆพวกนี้ครับ กลับเข้าไปเรียบร้อยนะเพื่อนครับ เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะถ้าใส่รอบนอกอย่างเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนครับ เรียบร้อยนะครับทีนี้ผมก็จะ มาประกอบ ครับ แล้วก็มาลองเทสดูว่า จะเป็นยังไงนะเพื่อนครับ พอผมประกอบนะครับเพื่อนครับเสร็จทุกอย่างแล้วผ่านไม่ผ่านผมก็ถือว่า จะยุติเลยนะเพื่อนครับเพราะว่ากรณีแบบนี้นะฮะถ้าเกิดเขา เราใส่ค่าครบแล้วนะครับยังไม่ติดแสดงว่าน่าจะเป็นที่ ชุด บอร์ดควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วนะครับพวกนี้จะซ่อมไม่คุ้มนั่นเพื่อนครับ ก็ต้องปล่อยนะครับ เขาถึงเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์บางอย่างมันก็ซ่อมไม่ได้ทุกอย่างครับ ซ่อมได้เขาเรียกว่าไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนบอร์ดพวกนี้ มันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือน รถเปลี่ยนเครื่องยนต์นะบางทีมันจะไม่คุ้มเรามาต้องคิดหน้าคิดหลังว่าจะซื้อคันใหม่ดีไหมนะครับ เปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะจะดีเท่าเดิมไหมนะเพื่อนครับ มานั่งชั่งใจนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่พวกสล็อตต่างๆกลับคืนนะครับเนี่ยเยอะแยะพอสมควรนะครับ เพื่อนครับตัดอีกทีนึงก็ผมก็ประกอบเรียบร้อยนะครับเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหม JBL นะครับต่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับค่า C ค่า R ตัวเลขที่โดน ลำโพง ขูดออกไปนะครับก็ต่อเรียบร้อยครับ มาดูการเปิดนะตรงนี้นั่นเพื่อนครับ นี่ครับ ไม่ขึ้นไม่ทำงาน นะครับ กดเข้าไปครับมาดูการชาร์จนะครับจะมีสัญลักษณ์วิ่งตรงจุดนี้นะครับ เป็นยังไงเสียบชาร์จเข้าไป ไม่ติดไม่ทำงานนะครับกรณีแบบนี้นั้นเพื่อนครับซ่อมไม่คุ้มนะครับเพื่อนครับเพราะว่าทำไมถึงซ่อมไม่คุ้ม แม่เหล็ก นะฮะ ไปทับลายวงจร พอทับลายวงจรนะฮะเจ้าของลำโพงก็ไม่เข้าใจว่ามัน ต่อผิดอยู่นะครับแม่เหล็กไปทับก็ผิดอยู่แล้วนะครับ ก็เกิดการลัดวงจรยิ่งลัดวงจรก็ยิ่งเสียบชาร์จยิ่งพยายาม เอ๊ะทำไมมันไม่ติดประมาณนี้นะเพื่อนครับยิ่งพยายามก็ยิ่งเสียไปเยอะนะครับ ไฟก็ วิ่งผิดที่ผิดทางนะครับพูดง่ายๆคือลัดวงจรนะครับสำหรับ JBL รุ่นนี้นะครับไม่สามารถซ่อมแซมได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนครับ กรณีทำตกทำร่วงรุ่นนี้ห้ามทำตกทำร่วง มันหนักนะทำตกทำร่วงแรงไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะมันก็เสียหายนะครับเหมือนครับชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณมากครับ